เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนิศาชล ไชยสาร ตำแหน่งครูผู้ช่วย ยังไม่มีวิทยาฐานะ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของโรงเรียนวัดเปร็งราษฎร์บำรุงศรีวรพินิจวิทยาคาร อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ดิฉันได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2565 ณ โรงเรียนวัดเปร็งราษฎร์บำรุงศรีวรพินิจวิทยาคาร ในปีการศึกษา 2566 ดิฉันได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนลูกเสือเนตรนารี แนะแนว ชุมนุมฐานทอเสื่อทอใจใฝ่พอเพียง จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หินและซากดึกดำบรรพ์ ดิฉันได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ PLC พบว่า ผู้เรียนร้อยละ 70 มีความสับสนในการให้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถใช้เกณฑ์การเกิดหินมาจำแนกประเภทหินได้ นอกจากนี้เนื้อหาเรื่องหินมีรายละเอียดที่มาก นักเรียนจึงเบื่อและขาดความกระตือรือร้นในการเรียน และมีส่วนร่วมในการเรียนน้อย ดิฉันจึงสนใจศึกษาหาวิธีที่เหมาะสมมาใช้ในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ จากการศึกษาค้นพบว่าสิ่งที่จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีคือ สื่อการสอน ซึ่งการใช้เกมประกอบการเรียนการสอนเป็นวิธีการหนึ่งที่เหมาะสม เพราะเกมมีจุดเด่นหลายประการคือ เป็นการสอนที่เรียนแบบสภาพเหตุการณ์จริง ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และในขณะที่ร่วมกิจกรรมจะเกิดความสนุกสนาน ตื่นเต้น กระตือรือร้น ไม่รู้สึกว่าถูกบังคับให้เรียน ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ การใช้เกมมาประกอบการเรียนการสอน ยังช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านความคิดสร้างสรรค์ ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้โดยที่ไม่เบื่อหน่าย สนุกสนาน จดจำได้นานขึ้น เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีความสนใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นวิธีที่จะช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ อย่างสนุกสนานและท้าทายความสามารถ โดยที่นักเรียนเป็นผู้เล่นเองทำให้ได้รับประสบการณ์ตรง เป็นวิธีที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมสูงขึ้น ดังนั้น ดิฉันจึงได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทาย ปรับประยุกต์เกมบันไดงูเรื่องหิน ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดเปงราษฎร์บำรุงศรีวรพินิจวิทยาคาร จำนวน 49 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการจำแนกประเภทให้สูงขึ้น ดิฉันได้ออกแบบและเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ โดยวิเคราะห์และจัดสาระการเรียนรู้ให้ครอบคลุมเนื้อหาเรื่องหิน ศึกษาวิธีการสอนโดยใช้เกมบันไดงู และจัดทำแผนการเรียนรู้เรื่องหิน จัดทำเกมบันไดงูเรื่องหิน โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเกิดหิน วัฏจักรหิน ประเภทของหิน และการนำหินไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ดิฉันได้จัดทำสไลด์การสอน ใบความรู้ ใบงาน และสื่ออื่นๆให้ครบถ้วนตามแผนการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำแบบประเมิน ทักษะการจำแนก แบบสังเกตพฤติกรรม และแบบเฉลยใบงานหรือแบบฝึกหัด และก็แบบทดสอบค่ะ ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ 1. ครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องหิน 2. นักเรียนศึกษาใบความรู้และวิดีโอ โดยมีครูให้ความรู้เพิ่มเติมกับนักเรียน 3. นักเรียนเล่นเกมบันไดงูค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นเกมบันไดงูนั้นมีดังนี้ 1. ให้ผู้เรียนจับกลุ่ม โดยในแต่ละรอบจะสามารถเล่นได้ 4-5 คน ตั้งคณะกรรมการการเล่น 1 คน โดยไม่นับรวมผู้เล่น กรรมการจะเป็นผู้ถามคำถามและเฉลยคำตอบในบัตรคำถามบัตรสีเขียว ถ้าตอบถูก ผู้เล่นจะได้เดินขึ้นบันไดไปตามช่องที่กำหนด แต่ถ้าตอบผิด ผู้เล่นจะถูกเดินลงบันไดไปตามช่องที่กำหนด 2. ให้ผู้เล่นแต่ละคนเลือกตัวเล่นคนละ1ตัว 3. ให้แต่ละคนทอยลูกเต๋าคนละ1ครั้ง คนที่ทอยลูกเต๋าได้แต้มที่สูงสุดจะเป็นผู้เริ่มเล่นเกมก่อน และตามลำดับค่ะ 4. ให้ผู้เล่นคนแรกทอยลูกเต๋าและขยับตัวเดินไปตามช่อง ตามจำนวนแต้มของลูกเต๋าที่ทอยได้ จากนั้นให้ผู้เล่นคนถัดไปทอยลูกเต๋าและเล่นไปเรื่อยๆค่ะ วนซ้ำไปนะคะ 5. ระหว่างที่เดินตามช่องนะคะ จะมีคำสั่งต่างๆ ให้นักเรียนปฏิบัติตามคำสั่ง 6. ถ้าตัวเดินนะคะของใครเดินไปถึงช่องสุดท้ายก่อนก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ หลังจบเกมแล้ว ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปบทเรียน และนักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ จากที่ดิฉันนะคะได้ทำกิจกรรมและจัดการเรียนการสอนเรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มากกว่าร้อยละ 80 มีทักษะการจำแนกประเภทอยู่ในระดับดี สนุกกับกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องหิน มีผลสัมฤทธิ์การเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอขอบคุณค่ะ